ตอนที่ สิบสอง ปาร์ตี้ rank S ณ กองบัญชาการค่าย กองกำลังขับไล่ไฮดรา โอ้ โอ้ มาถึงกองบัญชาการแล้ว มีคนได้รับบาดเจ็บหลายคน เภสัชกรลีฟได้สร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่
พลังรักษาอะไรกันเนี่ย แผลหายสนิทเลย ลีฟคุง มาช่วยทางนี้หน่อยได้ไหม
ได้ครับ ถึงจะตามมาเพราะเป็นห่วงลีฟคุงก็เถอะ แต่ดีจริงๆที่ตามมาด้วย ไม่นึกเลยว่าความเสียหายจะใหญ่ขนาดนี้
อืม ช่วยได้มากเลย ไม่เพียงแค่ช่วยเรื่องยาเท่านั้น แต่ยังช่วยรักษาอีกด้วย ขอบใจเธอมากจริงๆ
ไม่เป็นไรครับ
ไฮดรา
สถานการณ์เป็นยังไงบ้าง
บอกตามตรงเลยว่าหนักหนาเอาเรื่อง เจ้านั่นยังคงมุ่งหน้าไปทางเมืองหลวง ไม่ใช่แค่ไฮดราเท่านั้น บริเวณใกล้ๆนี้ยังมีสัตว์อสูรที่ดุร้ายมากมาย ถ้าพวกเขามาทันเวลาล่ะก็
คุณเอเรียวละ พวกคุณเอเรียวมาถึงแล้ว
โทษทีที่มาช้า
เอเรียวเชมโรด รีบๆจัดการให้เสร็จแล้วไปกินข้าวกันเถอะ โยโรทีโรด ผมอยากกินเนื้อคัช มัดยุยกะ
ขอบคุณที่มานะทั้งสามคน โอส ขอรับการต่อสู้ไปแล้วนะ เริ่มการโจมตีกลับ เตรียมใจเอาให้ดีไฮดรา
อาย คุณเอเรียว เออ คนพวกนั้นคือกลุ่มปะทะแนวหน้าของอัญมณีสวรรค์ มังกรสนธยา ปาร์ตี้ rank S แนวหน้าของเมืองหลวงนะ ปาร์ตี้ rank S จุดสูงสุดของนักผจญภัย เท่สุดๆไปเลย
เฮ้ แกน่ะ ไม่เคยเห็นหน้าเลยนะ สังกัดอยู่กิลไหน
เอ๊ะ
อ๋อ ฉันถามว่าสังกัดอยู่กิลไหนไง
เข้ามาคุยด้วยแล้ว เออเออ คือว่าผม
นี่แก เอาเรื่องเลยวะ ก็หมายความว่าแกคือลีฟสินะ ไม่แปลกแล้วเหรอ
ท ทำไมถึงรู้ชื่อผมได้ล่ะ
ได้ยินมาจากนีน่าจังนะ บอกว่าแกเป็นคนที่ช่วยเหลือเรื่องยา ขอให้ฉันได้พูดขอบคุณเธอ ขอบใจมากนะ
ว้าว สมกับเป็นปาร์ตี้ rank S มองออกด้วยสินะว่าลีฟคุงไม่ใช่คนธรรมดา หา อ้าว คุณเมอร์คิวรี่ไม่ใช่เหรอครัช ถ้าเมอร์คิวรี่เป็นคนพามาก็ไม่แปลกแล้วนะ เขายัง rank F อยู่เหรอ เพราะงั้นอย่ายัดเยียดอะไรแปลกๆให้เขาเชียวล่ะ
หมอเนี่ยนะ rank F ให้ตายสิ ไอ้พวกคนในกิลด์แม่งโคตรตาถั่วเลยวะ
เออ ต้องทำยังไงถึงจะได้เป็นแบบทุกคนได้ล่ะครับ
เรื่องนั้น
อ้าว
ฮะ มดยักษ์ มดยักษ์บุกเข้ามาแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะเข้ามาถึงที่นี่ได้ รีบอพยพหนีเร็วเข้า
อะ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 
เฮ้ย โยโร ได้เลย อย่ามาอาละวาดต่อหน้าฉันสิเว้ยไอ้พญามด ใครหน้าไหนที่บังอาจมายุ่งกับพวกพ้องของฉัน จะฆ่าทิ้งให้หมด ทะลวงสหสวัสดิ์ไอชิเตลุ วิชาลักษณ์สวรรค์อาสัน ลาเซนเกน มัดวงจักร กำจัดตัวกระจอกเรียบร้อย
โอ้ สุดยอด เชื่อใจซึ่งกันและกัน ทำงานกันเป็นทีม แล้วใช้จุดแข็งของตัวเอง นี่น่ะเหรอ นี่น่ะเหรอปาร์ตี้ เท่จังเลยนะ
โทษทีเผลอจัดเต็มไปหน่อย ถามว่าต้องทำยังไงถึงจะเป็นแบบพวกเราได้งั้นสินะ ทีมเวิร์คคือความแข็งแกร่งของพวกเรา ทีมเวิร์คที่แท้จริงเกิดจากความเชื่อใจสุดจะหยั่งถึง เพราะงั้นพวกเรา ต้องเปิดอกคุยกันเรื่องที่ชอบ มัฟ
โอส เสียงดัง ลัดคอ
สายลัด ความเชื่อใจก็คือความชอบส่วนตัวนี่แหละ เอาละจงบอกความชอบของแกมาซะ
เอ๊ะ
แล้วเข้า
เออ เออ คือว่าถ้าคนที่หน้าอกใหญ่ครับ
<laughs> รสนิยมดีนี่หวะ ไปกันเถอะ พวกเราไปจัดการไฮดรากันเลย
โอส อีหยังคะ
ขอร้องแล้วครับ พระเจ้า ช่วยผมด้วย ได้โปรด สัตว์ประหลาดแบบนั้น จะจัดการมันได้ยังไง
มังกรพิษไฮดราที่มีระดับความอันตรายแม็ก สัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัวกำลังรอลีฟและกลุ่มของเขาอยู่ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอขอบคุณผู้แปล Aki Siscon ด้วยนะครับ